สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน มาช้าไป2 อาทิตย์ แต่ยังอยู่ในเดือนมกราถือว่าปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำเกษตร และก็อยู่กับการทำเกษตร แบบยั่งยืนไปตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีปีใหม่กันทุกคนเลยค่ะ หายไปหลายอาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะทุกคน วันนี้มาสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยกัน ตัดองุ่นพวง ก็เกือบจะสุดท้ายแหละ ก็คือพวงที่แก่พอจะตัดมารับประทานได้คือเป็นพวงสองพวงสุดท้ายค่ะ นี่คือพันธุ์แรมโบ แรมโบพวงสุดท้ายที่แก่พอจะทานได้ ก่อนหน้านั้นก็ตัดไปแล้วค่ะ มีอยู่หลายพวงเป็น 10-20 พวง ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยค่ะ ไม่สะดวกถ่าย ตัดไปให้พี่ที่กรุงเทพค่ะ ช่วงปีใหม่ก็กลับกรุงเทพไปหลายวัน ก็เอาองุ่นไปฝากพี่ๆ วันนี้ได้ทานเป็นของตัวเอง <laughs> เพราะว่าองุ่นที่สุกก็จะเอาไปแจกพี่แจกคนรู้จักหมดค่ะ ให้ในช่วงปีใหม่ ก็ยังดีค่ะ เขาแก่ทันแจกช่วงปีใหม่ เป็นองุ่นสายพันธุ์แลมโบ ชื่อเขาชื่อแลมโบสายพันธุ์จากยูเครนค่ะทุกคน ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ทุกคนลองหามาปลูกดู แต่ที่มันไม่ work ตรงที่ว่ามันมีเมล็ดค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นองุ่นไร้เมล็ดซะอีก ความเข้าใจผิดของเราศึกษาน้อยไป แต่ก็เอาเถอะ เขาก็ให้ผลผลิตและก็ดูแลไม่ยากนัก เพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องหน้าฝนแค่นั้นเองค่ะ ที่ตายไป1ต้นนะคะ อันนั้นก็พอเลื้อยขึ้นค้างปุ๊บ ไม่ได้ทำคลุมพลาสติกให้ช่วงหน้าฝน ราสนิมกินตายไปเรียบร้อยค่ะ นี่ก็เลยมาทักทายทุกคนนะคะ ด้วยการตัดองุ่นค่ะ เมื่อครู่นี้เป็นพันธุ์แรมโบ และอันนี้ก็คือองุ่นใบคานัวค่ะ ที่ต้องห่อกระดาษด้วยเพราะว่านกค่ะ นกมาจิกกิน เวลาองุ่นเริ่มจะมีรสหวานนกมาจิกกินหมดก็เลยต้องห่อไว้ค่ะ ก็ปลูกกันไว้ข้างบ้านอย่างนี้แหละค่ะ ตรงครัวเลยค่ะ ติดหน้าต่างครัวเลยค่ะทุกคน ก็เอาง่ายๆง่ายเข้าไว้ค่ะ ใกล้ๆมือ มีสุกพอทานไปได้บ้าง แล้วก็ยังมีเริ่มออกมาใหม่อีกนะคะ ความที่เขาออกผลผลิตง่ายนะคะ สายพันธุ์จากยูเครนทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยนะคะ แรมโบกับใบขนวเนี่ย ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้ทยอยทานไป ก็ไม่อยากทำวิธีพรุนกิ่งทั้งหมด สมมุติว่าเราจะพรุนกิ่งทั้งหมด มันก็จะกินไม่ทันค่ะ เราก็เน้นทานเอง ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ ตัดไป ทานไปรอสุกไปอย่างนี้แหละค่ะ พันธุ์นี้คือใบคานัวค่ะทุกคน แจกเขาหมดแล้วค่ะ เหลือไว้ทานเองพวงสองพวงค่ะ ใบคานัวที่พอสุกแต่ยังไม่เต็มที่นะคะ พวงนี้ก็ตัดมาทานก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามีเพี้ยลง ไม่ค่อยได้ จะว่าไม่ค่อยก็ไม่เคยเลยนะคะ เลี้ยงตามธรรมชาติเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้าง เห็นว่ามันน่าจะเอาลงมาก่อนที่มันจะเน่า บางทีมันก็บางลูกก็มีเน่าแล้ว ก็ขอตัดลงมาให้เป็นรางวัลตัวเองบ้างค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็แก่ไปหลายพวงแล้วค่ะ ก็แจกจ่ายค่ะ ให้คนรู้จักให้ญาติพี่น้องไป ก็จะเหลือแลมโบ1พวง แล้วก็ใบขนวน1พวงที่ยังพอจะตัดเอามาทานเองได้ค่ะทุกคน มันก็ดีต่อใจนะคะทุกคน องุ่น2สายพันธุ์นี้ปลูกง่าย ดูแลไม่ต้องมากมายนัก เพียงแต่ว่าช่วงหน้าฝนก็จะมีราสนิม นั่นแหละที่เป็นปัญหาให้เขา ได้ตุยค่ะ เพราะว่ามันมีอีกต้นหนึ่งองุ่นไม่ทราบพันธุ์เหมือนกัน น่าจะเป็นใบขนัวนี่แหละ ที่ตุยไปแล้ว พอเขาขึ้นค้างได้แล้วเราไม่ได้ให้ ไม่ได้ใส่คลุมพลาสติกก็ตุยไปเลยค่ะ ก็นี่คือรางวัลของเรา เพราะเราชอบทานอะไรก็ปลูกอันนั้น ก็ดีต่อใจที่สุดค่ะทุกคน ทุกท่านที่อยากจะลองปลูกก็ลองหามาดูนะคะ องุ่นเลือกสายพันธุ์ที่มันสภาพอากาศใกล้เคียงกับประเทศเราค่ะ ดูแลไม่ยาก เดี๋ยวงวดต่อไปหมายถึงรอบต่อไปนะคะ จะพุนกิ่งก็น่าจะได้ผลผลิตที่เยอะกว่านี้ค่ะ แลมโบอร่อยสุดค่ะทุกคนชิมแล้ว <laughs> นี่คือแลมโบ คืออร่อยค่ะ กรอบ ถ้าแก่เต็มที่ก็จะหวาน อันนี้ยังไม่เต็มที่นะคะ ตัดลงมาก่อน ชิมแล้วมันก็จะอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ รีบตัดมาก่อนเพราะว่ามันเริ่มเหมือนจะเน่าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ มันมีเหมือนจะเน่าเลยค่ะ เอามา มันจะกรอบหวาน ถ้าสีดำเข้มจะหวานเลยค่ะ แต่เสียดายองุ่นที่เอามาปลูก ความคิดตอนแรกนึกว่าเขาเป็นองุ่นที่ไร้เมล็ด ขอชิมหน่อยค่ะทุกคน ไม่ต้องล้างค่ะ เพราะเราปลูกเอง ชิมสักเม็ดลูกสองลูก ไม่ล้างค่ะ จะชิมให้ทุกคนดูนะคะ แกะออกหน่อยค่ะ ตรงนี้เหมือนมันจะเน่าค่ะ ชิมละ องุ่นบะแลมโบเข้าปากเลยครับพี่น้อง อร่อย กรอบๆค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
ทานอะไรชอบอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะทุกคน
I meant what I said when I
ทำเกษตรแบบ อินดี้ <laughs> อินดี้และขี้เกียจ บางทีมันก็เมื่อยนะคะ ก็ทำไปค่ะ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ และก็เรื่องคลิปก็หลายอาทิตย์ที่ไม่ได้ลง ก็นี่แหละ เป็นเพราะความอินดี้ของตัวเองนะคะ จริงๆก็อยากจะขยันลงคลิปนะคะ เผื่อว่า จะสามารถเปิดสร้างรายได้บ้าง เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ ปีใหม่แล้ว ก็ จะปรับปรุงตัวเองใหม่ เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุกคนที่มาเริ่ม ทำเกษตรมือใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ตัวเองก็ ถามว่ามือใหม่ไหม ก็ ใหม่เก่าปนกัน เพราะว่าเริ่มมาทำ2 ปีแล้ว ทำสเปะสปะไปหมดค่ะ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง อะไรที่เราปลูกพอจะสร้างรายได้ที่เห็นชัดๆก็น่าจะมีกล้วยแหละค่ะ ที่สามารถต่อยอด นำมาอบ นำมาทอดขาย ทำกล้วยหนึบขายก็ พอได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู องุ่นหน้าบ้านเมื่อครู่นี้คือ องุ่นข้างบ้านค่ะ อันนี้ก็ข้างบ้านแต่ไม่อยู่หน้าบ้านเลย ก็จะเป็นโรงเรือนองุ่นโรงเรือนแรกนะคะ ที่เริ่มทำค่ะ อันนี้ทั้งสองต้นนี่ก็เป็นใบคานัว ทั้งหมดค่ะ ตอนแรกมันก็มีหลายพวงอยู่ค่ะ ตัดให้พี่ๆที่กรุงเทพไป ตอนนี้เหลือพวงเดียวที่ยังไม่แก่เพิ่งจะเริ่มออกสีค่ะ เหลือพวงเดียวนะคะ แรมโบ ดูสิคะทุกคน เขากำลังเริ่มออกสี ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะคะทุกคนว่ามันจะจัดสรรยังไงในการดูแล มันจะดูแลยังไงองุ่น ก็เข้า YouTube นี่แหละค่ะทุกคน เข้าไปดู ตอนที่องุ่น ของโรงเรือนเนี้ยออกครั้งแรกอ่ะ มันจะแน่นมากนะคะพวงนั้นมันมีการแตกด้วย แล้วตอนหลังพอไปดูข้อมูล เขาบอกให้มีการซอยเอา ออกบ้าง มันจะได้ไม่แน่น แล้วก็ไม่แตก ก็เริ่มรู้ก็เริ่มซอยออกบ้างค่ะ ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไป เรียนถูกเรียนผิดเรียนแก้กันไปค่ะ เดี๋ยวอีกสักพัก ตรงนี้ ก็ นี่ใบเริ่ม แดงเริ่มกรอบ ก็น่าจะถึงเวลา ต้องรอเวลานั้นก่อน ถ้ามันแดงเกือบทั้งหมดก็จะพุนกิ่งค่ะ ออกรอบสองนี่ค่ะตาเขา ตาองุ่น เริ่มแตกใหม่ เดี๋ยวพุนกิ่งรอบสองน่าจะเยอะค่ะผลผลิต เจอเจ้าแมว คุณแม่แมวค่ะ ที่บ้านเลี้ยงแมวด้วยนะคะ ทั้งหมด 8 ชีวิต ชาย 2 เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ชาย 4 หญิง 3 ค่ะ <laughs> นี่คือแม่เขา แม่กับลูกนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะทุกคน เพราะเขาแยกกันอยู่ พอเจอกันเขากัดกัน แม่ได้อยู่ร่วมกับเรา ส่วนลูกก็แยกไปอยู่อีกจุดหนึ่ง นี่แม่เขาก็จะได้อยู่ข้างนอก ส่วนลูกๆนานๆจะปล่อยออกมาค่ะ เลี้ยงแบบปิดค่ะ เจ้านี่น่ารัก เขาเป็นแมวจรสมัยอยู่กรุงเทพ หอบลูกมาหาเรา สงสาร ก็เลยเลี้ยงดูให้อาหารเขา เขาก็เลยไม่ไปไหนเลยค่ะ คลอดลูกให้เราดูแล 2 คอก ชื่อแม่มาลีค่ะ แมวนี่มีคุณนะคะทุกคน เขามีคุณค่ะ มีพระคุณ ให้คุณเป็นภาระค่ะทุกคน <laughs> ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และก็เข้ามาติดตามกัน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่กันทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ
I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.